มาเด้อครับกินข้าวพี่น้อง กินข้าวกินข้าว มันนี่กินอยู่นาอยู่นา
ผักบุ้งงามแต่อ่อนกรอบ อย่างงามเออ
ผักบุ้ง ไทย
เป็นตาจิไปขายเนาะ
ขายไหนมาตวี
บ้านใครเขาซื้อก็ให้เขาเบิดแล้ว <laughs> บ่มีเวลาเก็บมันก็
ผัด ตะบุงนา
อืม ปลอด สารพิษ มันมีหยังบ่ฉีดยายักยา
หน้าเฮาบ่เขตหน้าคนอื่นเหรอ
อืม หน้าคนอื่นมัน มันกำลังไหลเข้า มันจะเบิดแล้ว
อืมแม่น บอกเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนพันธุ์ แล้วก็ตัดให้มันโปร่งใหม่
อืม ปรับปรุงใหม่แล้วคือเก่ามันสายน้ำเบิดแล้วแหละ
อืม
มัน มันมีในมันไม่ได้ซื้อในมันเมื่อวาน อืมในแบบคือกระจายหมด คือกำลังเป็นไงโลกกระสัน ไอ้บีบเอ้ยจะดื้อหลาย
เอาเดี๋ยวไป
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปว่ะ
ปลูกไก่ฟังเพิ่ม ห้ามมาแล้วตายไปก่อนไก่ฟัง ติดน้ำมันเนาะ เขียเพิ่นก็ติดน้ำ เขาปลูกใหม่ไงแล้ววะ ขนาด พระกฐินมันยังโคน เออของมึงมัน
ต้นบอกว่าเขาก็ใส่ตัวคน ต้นทมกับโคน กำลังเป็นโฮมดีๆอืมยังถนนน่ะ
มะกวาอยู่ไหน อืม อืม
ก็พักเยอะฝานน่ะ
มันไม่เป็นมะกวาอยู่นะ
อืม ว่ากำลังงาม มาเป็น
ผมคิดเลย ไอ้มันไม่ต่ำ
ตำมันต่ำเลย อันนี้มันสูง อันนี้มันต่ำ อันนี้มันสูง
แต่ว่าปีนี้หนาวมันหลาย
อืม ปีหนึ่ง ที่ งานส่วน งานกอกบ้านน้อยหมด บ้านห้าส่วน ส่วนบ้านหอยหน้านอกนะฮะ
มันเป็นน้ำฝนชลประทานมา
อืม
ทางฝนก็ลงมา
มันมื้อยังขึ้นมาหอดนะคะหอดบ้านสูงบ้านแพร่ ต้องไปคุณสายตรงนะคะ ต้องถึงมาหอด
มันไปประเกียบเนาะใต้ทุนลงไปเป็นเนาะ
อืม
คลิปนี้ก็สำนี้เลยครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยครับ ช่องบ่าวไทบ้าน ชาแนล ครับผม